TOU มิเตอร์จ่ายหลักพันประหยัดหลักหมื่นลดค่าไฟตลอดกาลนะครับผมเคยอธิบายไปในคลิปก่อนๆแล้วว่า TOU มิเตอร์เนี่ยนะครับเป็นมิเตอร์สำหรับการคิดค่าไฟที่บ้านเรานะครับซึ่งเป็นมิเตอร์ที่คิดค่าไฟเหมาะสำหรับ คนที่ทำงานประจำหรือว่ามนุษย์เงินเดือนก็คือว่า ตอนเช้าออกไปทำงานแล้วก็กลับมาถึงบ้านตอนค่ำนะครับแสดงว่าตอนกลางวันเนี่ยไม่ได้ใช้ไฟเลยนะครับ แล้วก็จะเริ่มใช้ไฟหลังจากที่กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับก็เป็นช่วงเวลาค่ำๆแล้วเพราะว่า TOU มิเตอร์เนี่ยนะครับอัตราการคิดค่าไฟเนี่ยเขาจะคิดค่าไฟเป็น2ช่วงเวลาคือช่วงเวลา on peak ซึ่งจะมีค่าไฟสูงมาก ช่วงเวลา on peak คืออะไรก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ9โมงเช้าถึง4ทุ่มซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่มนุษย์เงินเดือนนะครับออกไปทำงานนะ9โมงเช้าเนี่ยก็ไม่ได้อยู่บ้านแล้วก็ไม่ได้ใช้ไฟแต่ว่าจะกลับมาถึงบ้านเนี่ยก็อาจจะ6โมงทุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็เริ่มใช้ไฟหลังจากที่กลับมาถึงบ้านแล้วนะแต่ TOU มิเตอร์เนี่ยค่าเวลา on peak หรือว่าช่วงเวลากลางวันเนี่ย9โมงถึง4ทุ่มเนี่ยจะคิดค่าไฟอยู่ที่นะครับ 5.79 บาทต่อหน่วยซึ่งสูงมากเกือบ6บาทต่อหน่วยนะครับส่วนค่าไฟตอนช่วงเวลา off peak หรือว่าช่วงเวลา4ทุ่มถึง9โมงเช้านะครับของวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยนะครับจะคิดค่าไฟอยู่ที่ 2.64 บาทต่อหน่วยนะครับก็ยังไม่ถึง3บาทเลยนะครับซึ่งค่าความแตกต่างของค่าไฟระหว่าง ตอนกลางวันกับตอนกลางคืนเนี่ยนะครับอยู่ที่ 3.15 บาทต่อหน่วยเลยนะครับก็คือ3บาทเศษๆซึ่งแพงมากนะครับราคาต่างกันต้อง3บาทกว่าๆนะครับแล้วช่วงเวลา off peak เนี่ยนอกจาก ตอนกลางคืนของวันจันทร์ถึงวันศุกร์4ทุ่มถึง9โมงเช้าแล้วเนี่ยนะครับ วันเสาร์กับวันอาทิตย์ทั้งวันแล้วก็รวมทั้งวันหยุดนักขัตฤกษ์วัน ธรรมดานะครับ ก็ การคิดค่าไฟก็คิดในอัตราของช่วงเวลา off peak เหมือนกันก็คือค่าไฟจะอยู่ที่ 2.64 บาทต่อหน่วยเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเราไปเปลี่ยนมิเตอร์นะครับซึ่งปกติบ้านเราเนี่ยมิเตอร์คิดค่าไฟนะครับจะเป็นแบบอัตราปกติ ถ้าเราไปทำเรื่องที่การไฟฟ้าขอเปลี่ยนมิเตอร์เป็น TOU มิเตอร์นะครับเราจะสามารถประหยัดค่าไฟลงมาได้เดือนหนึ่งไม่เป็นหลักร้อยก็หลักพันนะครับแล้วแต่ปริมาณการใช้ไฟมากน้อยของแต่ละบ้านนะครับแต่ว่า สะสมแล้วยังไงเนี่ยประหยัดมากกว่าที่คุณจะต้องไปเสียค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนมิเตอร์แน่นอน 100% นะครับตอนนี้ผมจะมาบอกว่าแล้วที่คุณจะไปเปลี่ยนมิเตอร์ที่การไฟฟ้าเนี่ยเขาคิดค่าเปลี่ยนมิเตอร์เท่าไหร่นะครับสำหรับการไฟฟ้านครหลวงนะสำหรับการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยซึ่ง ดูแลใน 3 จังหวัดก็คือกรุงเทพนนทบุรี แล้วก็สมุทรปราการนะครับ การไฟฟ้านครหลวงจะคิดค่าเปลี่ยนเป็น TOU มิเตอร์เนี่ยอยู่ที่ 6,640 บาทนะครับสำหรับบ้าน ที่ใช้ไฟฟ้าแรงต่ำนะครับก็คือ 220 โวลต์หรือ 380 โวลต์ซึ่งบ้านอยู่อาศัยทั่วๆไปเนี่ยผมว่า 90% นะครับใช้ไฟฟ้าแรงต่ำอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยนะครับจะคิดค่าเปลี่ยน TOU มิเตอร์เนี่ยสำหรับมิเตอร์ที่เป็นแบบ Single Phase หรือว่า 220 โวลต์นะครับโดยที่ค่าเปลี่ยน TOU มิเตอร์เนี่ยอยู่ที่ 3,740 บาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคุณไปทำเรื่องเปลี่ยนมิเตอร์เป็น TOU ไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้านครหลวงหรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับค่าเปลี่ยนมิเตอร์หลักพัน ผมรับรองเลยว่าถ้าคุณมีพฤติกรรมการใช้ไฟแบบตอนกลางวันไม่ได้ใช้ไฟนะครับแล้วก็เริ่มใช้ไฟตอนค่ำนะครับยังไงคุณก็ประหยัดค่าไฟแน่นอนใช้ไปอาจจะไม่กี่เดือนหรือเต็มที่ก็ปีเศษๆผมว่าคุณคุ้มทุนในการ เปลี่ยนมิเตอร์เป็นแบบ TOU มิเตอร์แน่นอน 100% ถ้าคุณสนใจสาระความรู้ดีๆแบบนี้คุณสามารถจะติดตามได้ที่เพจ Facebook Zero Energy หรือว่าช่อง YouTube Zero Energy นะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมจะมีคลิปเกี่ยวกับความรู้ด้านไฟฟ้าแล้วก็พลังงานลงให้ดูเป็นประจำ